ไม่คิดว่าเพื่อนจะจัดเต็มขนาดนี้แล้วก็อยากตั้งใจว่าจะชวนแบบเหมือนเพื่อนๆไปเที่ยวไปแบบเหมือนแบบ กันก่อนที่จะแต่งงานอะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะแบบไปมี moment ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกินกว่าที่เราคิดไว้มากๆแล้วก็ บางคนคือที่บอกว่าไปไม่ได้ก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เอาจริงคือก็อย่าไม่รู้อะไรเลย คือเหมือนเพื่อนแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เหตุการณ์ก็คือนัดกันไปเที่ยวเสม็ดใช่ไหมคะแล้วก็ พอตอนแรกก็คือต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเออน่าจะไปกันแบบ10กว่าคนปรากฏว่าพอไปถึงจุดพักรถเปิดประตูมาแบบอยู่ๆเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเพื่อนก็แบบเปิดประตูแล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่าเฮ้ยมาเป็นรถทัวร์อะไรเงี้ยคือแบบยิ่งใหญ่มากแล้วคือ30กว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยแล้วก็มันก็เหมือนสมัยวัยเด็กอะมหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันอะไร
<laughs> ไปเก็บสนุก
feel นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ meeting อะไรอย่างเงี้ยชั้นปีประมาณเนี้ยค่ะ
น้ำตาไหลเลย
เหมือนแบบมีการแบบว่าเอ้ยเรียกไปถ่ายรูปแล้วสักพักหนึ่งสะกิดไปหันไปแล้วแบบจุดพลุ
เออ
เป็นแบบเป็นเหมือนไฟอะค่ะไฟโอ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบ ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็อย่างวันที่สองที่เป็น white party กันอะไรเงี้ยคือก็เราก็คิดว่าก็กินข้าวกันเฉยๆปรากฏว่าเพื่อนๆก็คือมีธีมมีแบบจัด decoration มาแบบสวยงามมีทีมมาแบบตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เหมือนได้พูดความในใจกันเหมือนเพื่อนอ่ะบางทีเราสนิทกันมากๆเราก็จะไม่ค่อยได้แชร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเขินที่จะต้องพูดอะไรซึ้งๆกันวันนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็เปิดใจเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยดีมากนะคะคือจริงๆแล้วงานเนี้ยไอเดียทั้งหมดอ่ะมันคือพี่ตูนเราคือเป็นคนเก็บรายละเอียด
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่แบบที่จะเกิดขึ้นในงานทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอเดียของเขาแล้วก็เราก็ช่วยกันคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ของการที่แบบเอ้ยสมมุติอะไรที่เป็น detail อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประมาณช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสนุกใช่ค่ะ มันก็จะมีความแบบว่าค่อนข้าง เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะใช่ อ่ามีเกมมีอะไรอย่างงี้ให้เล่นนั่นใช่ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอาจจะแบบมีการตกแต่งมี
มีชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
prop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ในการ มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ของชำร่วยก็ห้าอย่างแล้วแล้วการจะเอา
ห้าอย่างนี่มีอะไรบ้างก้อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแต่ว่าการที่จะได้ของชำร่วยเนี่ยต้องไปแบบเหมือนกับคล้ายๆจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เดี๋ยว อ๋อ
เป็นกิมมิกเป็นกิมมิก
คนมีได้ห้าอัน
ใช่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 
วาง timing พักร่างเข้าคอร์สอะไรกันบ้างไหมฮะ
เข้าคอร์สตอนนี้ มีแต่คอร์สแบบเนี้ยค่ะประชุมแล้วก็เตรียมงานแล้วก็แจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้แขกกี่คนทั้งหมดที่สิริรวมแล้ว
คือเราวางไว้ประมาณพันเศษๆอะค่ะแต่ว่าในอันนี้คือ เราก็ไม่รู้ว่าพอถึงวันจริงแล้วเนี่ยจะ
มาใหม่
มามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นงานยักษ์แห่งปี
สำหรับก้อยอะมันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละเพราะว่ามันก็ครั้งเดียวในชีวิตของเราอะค่ะ
งานใหญ่อยู่นะ
อืม
มันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ
เออ
ที่เหมือนสนับสนุนเรารักเราพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมันคือเพื่อทุกคนจริงๆเนี่ย
พี่ตูนก็เลยเต้นปูหนีบคลายเครียด
อ๋อปูหนีบมา
อะไรนะ
ปูหนีบไง
โอ้นี่เอาทุกข่าวเลยเนาะจัดเต็มมากเลยเนาะ
เราเห็นแล้วเราตกใจไหมว่าเออ moment นี้พี่ตูนมีด้วยเหรอ
เออ
คือจริงๆวันนั้นนะก้อยก็ต้องไปนะแต่ว่าก้อยประชุมงานแต่งอยู่
เออ
<laughs> เออพี่ตูนก็เลยโดนแจ็คพอตโดนเต้นปูหนีไป
เราเห็นในไลฟ์เราตกใจไหมว่า
เออพี่ตูนเต้นได้ไง
ตลกดี
เออ
ดีแล้วค่ะให้เขาได้ปลดปล่อยบ้าง
อ่า